เวลาเราเริ่มธุรกิจใหม่หรือทำสินค้าใหม่เนี่ยจริงๆมันต้องเผื่องบการตลาดไว้ด้วย นะครับแต่บางทีเนี่ยทุนมันจำกัดครับพี่เกียรติ
อืมถูกครับ ครับ
มันก็เหมือนลง Product ไปแล้วลงอะไรบางอย่างเครื่องมือเครื่องไม้ไปแล้วเนี่ย งบมันไม่ไหวจริงๆที่จะไปเผื่อทางด้านการตลาดอันนี้สำหรับ
อือฮึ
SME เล็กๆนะครับ หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆก็ตามเนี่ยที่อาจจะมียอดขายเป็นร้อยล้านแล้วก็ตามเนี่ยแต่บางที
ครับ
ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ มันขาดสภาพคล่องครับ
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดจะให้ไปทุ่มงบโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่ากำลังซื้อมันน้อยมากเลยช่วงนี้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเอ๊ะมันมีวิธีไหนที่จะทำการตลาดฟรีหรือว่าจะครีเอทีฟให้มากขึ้นสร้างสรรค์ให้มากขึ้นเพื่อที่จะ ทำให้มัน Impact นะครับคือต้นทุนต่ำแต่
อือฮึ
Impact มากๆได้มันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ผมก็กรุ๊ปมาครับพี่ ผมก็กรุ๊ปมาได้เป็น4ช่องทางหลักๆหรือ4ไอเดียหลักๆนะครับ
โอเคเยี่ยมเลยครับ
โอเคครับ4แบบหลักๆหรือ4ไอเดียหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอาหัวข้อใหญ่ๆก่อนนะครับก็คือการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
ไปทางด้านขวานะครับการทำการตลาดด้วยคอนเทนต์เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดอีกทีนะครับ
ครับ
อันที่ 3เป็นเรื่องของวิดีโอกับ
ครับ
audio นะครับภาพและเสียง
อืม ครับ
อันที่4เนี่ยอันนี้ทิ้งไม่ได้ถึงแม้มันจะไม่ได้เชิงของดิจิตอลมากนะแต่อยากจะนำเสนอด้วยว่า มันเป็นแบบ traditional คือแบบ แบบทั่วไปแบบปกติหรืออาจจะแบบเหมือนสมัยก่อนว่าเรามีวิธีการทำการตลาดยังไงบ้างแบบ ค่าใช้จ่ายไม่สูงหรือแม้อาจจะฟรีเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นแบบ traditional
ครับ ครับ
นะครับ มาดูตัวแรกก่อนดีกว่าโซเชียลมีเดียอันนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ย คงจะคุ้นเคยแหละนะครับเพราะว่าคนใช้
อือฮึ
Facebook ในประเทศไทยเนี่ยตั้ง50กว่าล้านคนนะฮะ
อืมครับ
เกือบ 100% ของประชากรแล้วนะครับ70 ล้านคน
ค่อนประเทศแล้วอะค่อนประเทศแล้วอะครับ
ใช่ แม้แต่ว่าถ้าเป็น LINE ก็47ล้านคนนะครับยังไงก็ต้องคุ้นเคยกับโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ ครับ
ไอตัวโซเชียลมีเดียที่เราใช้ฟรีๆทุกวันเนี่ยมันสามารถที่จะไปทำการตลาดฟรีได้
อืม
เดี๋ยวผมจะมี case study หลังจากสไลด์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะเปิด Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook แบบส่วนตัวนะก็คือมีชื่อเรามีหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะโปรโมท
ครับ
สินค้าของเราหรือบริการของเราได้ให้เพื่อนๆเราเนี่ยได้รู้จักสินค้าของเรานะครับหรือแม้แต่จะไปเปิดเป็นเพจก็ได้นะครับเป็น
ครับ
Facebook Page ก็ได้ ว่าเราต้องการจะนำสินค้าอะไร นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าในช่วง2ปีนี้ค่อนข้างที่จะ Impact มากๆก็คือ Facebook Group
อาอันนี้จริงอันนี้จริงครับ
นะครับ เออ มันแรงจริงเพราะว่ามันเรียกว่ารวม community ที่ชอบเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันหรือว่า
ครับ
ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันหรือแม้แต่การศึกษาที่เดียวกัน ก็มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วมัน impact มากๆเพราะว่าเป็นคนที่คุ้นเคย นะฮะใช้สินค้าใกล้เคียงกัน หรือว่าเคยจบมาที่เดียวกันเป็นต้นนะฮะเช่นอาจจะเป็นกลุ่มสินค้าคุณแม่และเด็กอะไรเงี้ย
ครับ
อารมณ์ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เฉพาะ Facebook จริงๆคุยทั้งวันก็ไม่จบนะครับ <laughs> ก็
ครับ
เราก็คุยเรื่องโซเชียลมีเดียตัวต่อไปแล้วกันครับที่อันนี้ผมคัดมาเนี่ยที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับ
ครับ
SME ในประเทศไทย นะครับ
ครับ
ยังไม่รวมของต่างประเทศอื่นๆนะฮะ Facebook ครับอันแรกเลย อันนี้2เป็นเรื่องของ Instagram อันนี้คนไทยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ
อือฮึ
Instagram ก็อาจจะเหมาะกับธุรกิจที่เป็นในเชิงของ ดีไซน์นิดๆเพราะว่าเน้นรูปภาพนะฮะ
ครับ
ถ่ายรูปให้สวย
ครับ
อาจจะเป็นสินค้าของเราที่จัดวาง layout ดีๆถ่ายรูปให้สวยงามแล้วไปลง Instagram เนี่ยก็ Impact ในเรื่องของการทำการตลาดกับการขายได้มากๆเลยนะครับ
ครับ
ตัวโซเชียลมีเดียอีกตัวหนึ่งที่สำคัญในประเทศไทยก็คือ Twitter นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นการตลาดที่เน้นกลุ่ม Teen Age หรือว่ากลุ่มวัยรุ่นนิดนึงนะครับและเรียกว่าไลฟ์สไตล์แบบวัยรุ่นละกันไลฟ์สไตล์แบบคนยุคใหม่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่า Twitter เนี่ยทิ้งไม่ได้เลย สำคัญมากนะครับ
อ๋อเด็กๆเด็กๆเขาอยู่ในนั้นกัน วัยรุ่นเขาอยู่ในนั้นกันอ๋อครับ
ใช่ครับก็ เขาหนีคุณพ่อคุณแม่ไปครับพี่
<chuckles>
<laughs>
อาๆโอเคครับ
แต่ผมก็อยู่ในนั้นนะคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันคือสมมุติว่าผมมี3
อือฮึ ครับ
Account เนี่ย Facebook Instagram
ครับ
Twitter
ครับ
การแสดงออกหรือไลฟ์สไตล์ของผมมันแตกต่างกันเลยนะทั้ง3ตัวเนี้ย
อ๋อ3คนในร่างเดียว
มันเหมือนอารมณ์คนละอารมณ์อ่ะ
อะฮะครับครับ
เออ เพราะอย่าง Facebook บางทีเราก็ โพสต์เรื่องชีวิตส่วนตัว
ครับ
ทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิด Instagram เนี่ยเราก็อยากลงรูปที่เราคิดว่าเฮ้ยมันสวยในชีวิตเรา
อาโอเคครับ
เออ ยิ่ง Twitter นี่ก็คือ เหมือนอยากทวีตอะไรก็ทวีตเลยอะไรเงี้ย
อืม
ทวีตได้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับคือมันเหมือนคนละอารมณ์นิดหนึ่งการแสดงมันจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับครับ โอเค
อืม
เหมือนเราไปสถานที่ที่มีความแตกต่างกันที่ตรงนี้เป็นมีความโรแมนติก
อ่าใช่
ไปอีกที่หนึ่งไปลักษณะของที่เป็นสนุกสนานเฮฮาปาร์ตีว่ากันไปเราก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งทั้งที่มันเป็นตัวเราแหละเพียงแต่ว่าสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมตรงนั้นมันมีความแตกต่างเราก็อยู่ในตำแหน่งของตรงนั้นให้ถูกต้องถูกไหม
อ่า ถูกต้องเลยครับพี่พี่อธิบายดีมากครับเหมือนเราไปพวกโบสถ์หรือว่าเป็นวัดเราก็อาจจะเรียบร้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ อา ถูกไหมอาๆใช่ๆๆถูกต้องครับอืม
อ่าอ่าใช่ใช่ เออเออโอ้ขอบคุณมากเลยครับอ่า
ครับ
โอเคเราไปกันต่อนะครับโซเชียลมีเดียตัวต่อไป Line ครับอันนี้ก็สำคัญกับบ้านเราเหมือนกันก็คนใช้เยอะทีเดียวนะครับตั้ง47 ล้านคนนะ
อืม ครับ
ก็สามารถทำการตลาดได้หลากหลายรูปแบบเลยอาจจะโพสต์บนไทม์ไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะขยายไปเป็น Line OA Official ก็ได้นะครับ
อือฮึครับ
อีกตัวหนึ่งPinterest อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับ SME ที่ทำงานทางด้านศิลปะมากหน่อยหรือเกี่ยวกับดีไซน์นิดนึง
อืมอืม
ผมว่า คิดว่าตัวนี้ช่วยได้ถึงแม้ว่า
ครับ
Pinterest เนี่ยคนใช้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติก็ตามแต่ว่าก็มีคนไทยใช้เยอะนะครับ Pinterest
ครับ
อืม
อืมเอาไปทำอะไร
ครับอันนี้น่าสนใจ
ในหมวดของงานของ บ้านเรา SME บ้านเรา ในหมวดของที่เป็นงานอาร์ตอะไรพวกเนี้ยมันได้ประโยชน์ยังไงครับ
อ่ะ โอ้ได้เยอะมากเลยสมมติว่าเอาธุรกิจผมก็ได้ยกตัวอย่างได้เลยนะครับธุรกิจขายกระเป๋าอย่างเงี้ยผมก็
ครับ ครับ ครับ
แชร์ไปใน Pinterest อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
คือมันฟรีอยู่แล้วใน Pinterest
ครับ
คราวนี้เราก็ใช้แฮชตัวแท็กมาช่วย
ครับ
แท็กในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราอะไรเงี้ยนะครับในกลุ่มของลูกค้าที่เราสนใจคราวนี้
ครับ อือฮึ ครับ
พอใครมา search ผ่าน Google เอาตั้งแต่ Google เลยนะฮะ มันก็อาจจะเห็นแท็กที่เกี่ยวข้องกับเขาแล้ว
ครับ อื
Search Engine เนี่ยขึ้นมาหน้าแรกแรกได้เลยนะครับตรง
ม
Pinterest
ครับ
เพราะการทำงานกับ
อืม
Google เนี่ยดีมาก น่าสนใจมากนะครับ
อ๋อตัว Pinterest เนาะ ครับครับ
ใช่ใช่อันนี้ผมบอกเลยอย่าง ขายกระเป๋าผมเนี่ย traffic มาจาก Pinterest นี่ใช้ได้เลยนะครับ
อืม
อืม
โอเคครับก็เป็นไอเดียเพื่อนๆนะไปต่อยอดกันครับ
ก็เป็นการตลาดฟรีๆ ใช่ใช่
ฟรีเลยนะอันนี้นะฟรี
แล้วจริงๆ
ครับ
มันเยอะแยะเลยอ่ะอืมใช้ได้หลายแบบอาหารก็ได้ขนมก็ได้นะครับ
อืม ครับ
คือหลากหลายจริงๆครับพี่ อืม
โอเค
อ่าตัวสุดท้ายเนี่ยอันนี้ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับชื่อ LinkedIn นะ
อือฮึครับ
จริงๆอันเนี้ยมันเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มสำหรับ คนที่ต้องการหางานหรือคนต้องการรับสมัครงานอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเอามาใช้ในเชิงธุรกิจได้นะครับ
ครับ ครับ เอาใช้ยังไงอะ
อย่างสมมุติว่า
ครับ
ผมเปิดธุรกิจอันนี้ลองยกตัวอย่างเป็นธุรกิจอื่นบ้างแล้วกัน สมมติว่าผมเปิดธุรกิจขายแก้วกาแฟก็ได้
ครับ
นะแก้วมักอย่างเงี้ยแล้วผมก็
ครับ ครับ
ไปโพสต์ใน LinkedIn มันก็เหมือนโซเชียลมีเดียหนึ่งว่าเราสมมติเราขายแก้วหรือเรารับผลิตแก้วอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะทำโฆษณาได้เหมือนกัน
ครับ
มันก็มีคนเห็นนะครับพี่
ครับ ครับ
อืม มีเยอะเลยทีเดียวครับอืมหรือแม้แต่บางบริษัทเนี่ยที่เขาอาจจะเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน เราก็อาจจะไป
ครับ
ติดต่อเขาผ่าน LinkedIn ว่าเอ๊ะเรามีแก้วขายนะคุณสนใจไหม
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางที่น่าสนใจใช่ใช่
แก้วประมาณนี้เนาะ ครับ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 โอเค
อืม อ๋อแก้วประมาณนี้ครับโอเค
อาโอเคๆอาโชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วหน่อยครับ
อ่า
ขออีกรอบขออีกรอบ <chuckles> โอเคแก้วประมาณนี้อ๋อโอเค
<laughs> อันนี้แก้วของอีเกียครับอีเกีย เออเออเออ
IKEA เป็น case study เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะอาโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับอืม
อาครับผม ครับ
อืมโอเคอันนี้โซเชียลมีเดียที่ยกตัวอย่างมาที่ผมคิดว่าใช้ในประเทศไทยได้นะครับจริงๆแล้ว
ครับ
ประเทศในโลกเนี่ยมันมีโซเชียลมีเดียมันเยอะจริงๆนะครับเยอะมาก
อือฮึครับ
นะครับ